เฮล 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 พี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ใจเบื้องหลังก่อนแสดงโอ้ยเอายัง
พี่น้อง พี่น้องแล้วว่าเปิดคลิปแล้วก็มีแต่สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องผู้ใดเป็นพี่น้องมึงแล้ว
<laughs> สวัสดีเอื้อยอ้าย ผู้ชายเทิงผู้หญิงทั้งกระทิงและกระเทยให้มาโฮมกันในคลิปนี้ เว้าดีบ่ สวัสดีเอื้อยอ้ายทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
ดี
ทั้งกระทิงและกระเทยให้มาโฮมกันในคลิปนี้อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ทางหน้าพร้อมแสดง เอาวะ พระวัดใดคือใส่อันสุดไล่ๆ
สาวเด้อจ้า ผู้หญิงเด้อจ้า
อ๋อผู้หญิงแต่วันพระ
จ้าผู้หญิงเด้อจ้า
โอ้เลิศ ว่าแม่นพระก็ใส่เป็นไล่ๆสนอก วันพระพม่าบ่
ว่าเมื่อล่ำ
ข้างล่างกะเตรียมแสดงครับ
ประกอบฉาก
ประกอบ
สอบ
ซ้อมกำลังซ้อมฮึบ ชื่อคักๆไปขึ้นไปพุ่นพัด หาหมองบ่ได้
เท่าเม
เหม
โอเหียมบ่ ไหนเมน
เนี่ย ตอนนี้เม้นนี่เลยตอนนี้
เออเมนจริง
คนแสดงกับแสดงทั้งเทิงครับ แสดงก็คือแสดงทั้งเทิง ทั้งใต้ก็คือ
สวัสดีค่ะ
อีเปา อีเปาคือบ้ากะโม
สวัสดีค่ะ เอาเป็นคนดีบ่ได้เกิดเป็นบ้าอาจจะได้เกิด
หมอ หมอคุณหมอคือหวานแท้คุณหมอสาวหรือเปล่าเนี่ย
หมอหวานอีหยังบ่ได้หวานบ่ได้ใส่ดอกไม้
คุณหมอบันเทิงค่ะ
เตี้ย
คุณหมอบันเทิงค่ะ
คุณหมอแบบ
หมอซีดหน้าแหม
แต่งหน้าแบบ <laughs> หมอศัลยกรรมบ่
จบจากงานนี้หมอต้องกินยาคลายเส้นนะคะ
หมอกึ่งบ่
หมอกึ่งค่ะ
กระเทยไม่รู้ขึ้นฉากนะกระเทย อีกนานกระเทยไปนอนหลับอีกสองตื่นเลย น้องเอนะครับ แต่ละคนก็เอ้า เอานี้ซ้ำมานี่ไม่ว่าได้นั่ง อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้แสดงละคร
อ๋ออุปกรณ์การแสดงเหรอ
แสดง นู่นไปไหว้เอากับคุณแม่
เจซูน่ะ ว้าย
อันเว้าก็เว้า เสือโรงพยาบาล หอมก็เสือเจ้าของอยู่ห้องไหม
<laughs>
เสือโรงพยาบาล หอมก็เสือเจ้าของอยู่ห้อง
กะสิบ่ซักแน่เนาะ บ่ซักเลย
อยู่บ้านเพียงมีหลานซักเสื้อผ้า
มีคักขากลูกพี่
ฮะ
มี
ตรงไหน
เส้นบ้านพักเก่าเฮามันสิเป็นซอยน้อยๆเข้าน้องก็ไปซักอยู่หั่นมื้ออื่นจังสิไปเอา
ชุดนักร้องอะนะ
ฮะ
ชุดนักร้องอะ
ช่วงนี้เราน่าจะไม่มีมั้ง สุดอีหยัง
โรงพยาบาล
สิไทยไปโดนเนาะทางนั้นเนาะ ยาต้มปอดมึงเอ้ย
เอาหันไปซะ
บัดนี้ ศาสนาของพระโคดมพุทธเจ้า
เอา ทวนบททวนบท
ได้ถึงการดับสูญลงแล้ว โลกมนุษย์กำลังสิเป็นกะลี
โอ้ย ไอ้เข็มคือแต่งหน้าบ่คือบ้าให้ว่าเจ้าต้องแต่งหน้าเลาใหม่เดะ บ้าก็ซะสิมาทรงผมเก่าอยู่
กระบะรอเนาะ
โอ้ โอ๊ย หนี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 บ่คือบ่คือ
ชอบคำนี้ เป็น
ชอบคำนี้
ยุคกะลี่เสื่อมถอย อายุไข
ยุคกะลีเสื่อมถอย
เดี๋ยวยุคกัน
อายุไขของมนุษย์ยุคเสือๆก่อนเสือสิจำอะไร
ยุคกะลี
อายุไขของมนุษย์
เออ
สิหดลดลงเหลือ10 ปี
เออ
ผีนรกสิขึ้นไปม้างเมืองสวรรค์
เออ
อาเพศอาถรรพ์สิม้างโลกมนุษย์ <laughs> ท่านมหินทราชโสกราช
โดย
เป็นผู้ที่มีบุญมีคุณวิเศษถือกำเนิดเกิดในโลกมนุษย์ เป็นพระศรีอริยไตร เป็นพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ตรัสรู้เป็นอรหันต์เป็นพุทธเจ้าองค์ที่หาต่อจากพระโคดมพุทธเจ้า
ปู่ย่าไปทำไมมาเลย
ไม่ได้ใช่ปู่ย่า
อีหยังก็ยุคอีหยัง
ใครคือปู่ย่า
ยุคอะไรนะยุคพระโคดม
บัดนี้ ยุคกะลี่ ยุคกะลี่เสื่อมถอย
พระโคดม
บัดนี้ศาสนาพระโคดมพุทธเจ้า ได้ถึงการดับสูญลงแล้ว
บัดนี้ อีหยัง
ศาสนา
บัดนี้ศาสนาพระโคดมได้ถึงยุค
ศาสนาพระโคดม
อีหยัง
พุทธเจ้า
ศาสนาพระโคดมพุทธเจ้า
ได้ถึงการดับสูญลงแล้ว
ได้ถึงการดับสูญลง น้ำสิไหลท่วมฟ้า
โอ้ยคือคัก
ป่าสิแล่นกิน
อุ้ยคือคัก
ซุ่มผู้สาวสิว่าพระและเณรน้อย
อุ้ยยังคือคัก อุ้ยคือแฮง
เป็นแต่เล่าเล่นครับแล้วมีคำพยาหลาย
บ่แล้วคือผีบ้านี่ล่ะ คือคักคัก
เอากล้องออกแน่
ฮะ
ก่อนตีปาก
อีต้น
โอ้ย
อีต้น
แฮร์รี่เรียกเขาต้น
แฮร์รี่
เขาเป็นแฮร์รี่
สาวแฮร์รี่ เขาให้แต่งหน้าเป็นผีบ้า เขาไม่ได้แต่งหน้าเป็นปลาทู
เอาจริงๆ ถ้าถ่ายรูปลงตอนนี้ก็คือ เขาไม่ได้คิดอย่างอื่น
แอดมิดอยู่โรงพยาบาล
เป็นโควิด
เขาไม่ได้ว่าเป็นบ้าป่ะ ใส่ล่ะปูเยอะยาเยอะ
สแตนบายหรอ
ใส่ไฟ นี่บ่อุ้ยหามาแต่งเถ่าคือแท้
เอา เขาไป cover ในการแต่งกาย
ยังอยาก
ป๊าด
หนูอยากบ้าอีหลีบ่
ไม่ ฝ้าย
ข่อยว่าข่อยบ่กล้าเอาลูก
ใครแต่งให้อ่ะ
เขาบ่ได้ว่าข่อยเป็น
ใครแต่งเองเหรอ
แต่งหน้าเหรอคะ
ไม่แต่งหน้าแต่งผมอ่ะ
ผมน้องทำให้ค่ะแต่ว่าหน้าแต่งเอง
เขายอด
สุดยอดเรื่อง
เหมือน
เหมือนคือ
เอาเหมือน
เหมือนยาเยอะ
ไม่แต่งเหมือนคนแก่เหมือน
บ่คันผมแบบนี้เขาคือหลดแต่งแบบนี้มาเบิดชีวิต
เออไม่เพราะว่าแต่งสวยนี่ไม่เหมือนเลย
ว้าย
แต่งแบบนี้
สิมาแล้วเถ่าขึ้นเนาะ
มันต้องดีใจว่าแต่งสวยบ่คือต้องแต่งเถ่า
เอ๊ะ
มันจังขัง
เออเออ
โรงพยาบาลหมอก็เป็นบ้า
เป็นบ้าน้ำกันทั้งหมอทั้งคน
คนไข้ไปปัวคนไข้มากก็เลยเป็นบ้า
เป็นบ้าน้ำกันทั้งหมอทั้งคน
อันบ่อีบ้านี่ออกแน่เนี่ย
อีบ้าใด
อีบ้าจูน
อีจวง
อีจูน
จวงโลกกองโลกกอง โลกออก
เออมึงบัง
ไปเยืองบางเพื่องอีเวง
พี่บ้ายังมาหายืนบังคน
เสียงกัน ปู่ไหมล่ะ
โอ้ยบอกคำนึงแม่พ่อไอ้บอกทั่วทีม
เนียนไปเลยเหมือนไม่
เอาขึ้นพี่ก็ยังมือสั่นเนาะพอขึ้นไปอีหลีแบบเอ้าลง
เหมือนไม่ได้หลงมัน
พยาบาล
มาได้
ยาวยังไม่หน่อย
หรือว่าเออเจนะ
โอ๊ย เอิญเจอีหยังวะโอ๊ย สิมาเอิญเจอีหยัง
เออ
โอ้ยค่ะไอ้บ่ให้เกียรติค่ะ ให้ เกียรติทีมเกาหลีฉันให้
<laughs>
มันบริษัทมันบริษัทนี่มันจันยัน
อาร์ตอีกได้ไหม ไปอาร์ตอีกเลย
คนเรามันย่อมมีครั้งแรก
ว้าย
มันแดงกลาง
ต่อบทต่อบทต่อบท
ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวง
โอ้ย ร้านมี
ไปที่นี่เขา
สาวออกมา
ฉันลืมเห็นมาไล่เห็นเรา
ฮะ
ฉันลืมเห็นมาไล่เห็นเรา
เมื่อเนี่ย
เออ มันฝากมา3,000
หายใจเมื่อเลย
เดียว
ไม่ก็ให้ความคอนเสิร์ตไงเกือบลืม
ได้ยังกิน
แบบนี้ เอาก็มีแหนมเรื่องแหนมใจ
ช่วงปีพศ 2538
โอ้เลอ ป๊าดมาหากินง่ายแท้
ฉันอ่านหนังสือพิมพ์
บู๊ ยเอาบทมาหนีไปใส่หนังสือพิมพ์
อาจารย์เล่นสบนะ
ป๊าด
เอาอีซุ้มหมอหนูว่าถือแฟ้มยังไงว่า
แฟ้มอะไร
แฟ้มอะไร
แฟ้มบท
โอ้
สูบลูกมาเลยจ้างคนลูกปากเป่ามานี่ เลิก
เลิศ
ก็เลยรอเท
ถ้าบทกูหลายก็มึงก็ยังจำ
โอ้
ฉันว่าเป็นอันมึงมาทั้งคู่
บทหลายว่างได้ก่อน
สวัสดีค่ะหนูชื่อจูน
เขาไม่ได้มาย้อน
ครับนี่
โอ้
ว่าได้ยินเสียงอยู่
ป๊าดปูมาคือปูมันคือครับ เขี่ยวหมากพร้อม
จะกินแล้ว
อีฝ่ายมันคือบ่เขี่ยวหมาก
โอ้ยมาเกี่ยวหมากกระเทา
โอ๊ย โอ้ย
จะมาหาความลับ
สะ สะ สะพอเพิ่นแม่นก็ดอเนาะกูมาศูนย์เดี๋ยวเขาบ่หลุดน้ำหมู่ บ่ได้แต่มันมีหนังสือพิมพ์
เอาฉันว่าตรงเนี่ยบ่ตกจะคำนะจะว่า ฉันพูดไม่หลุดสักคำนะ
โอเลอ
เขียนมายังไงฉันไปอย่างนั้นเลยนะไม่พูดไม่หลุดสักคำ
โอ้ สะพอเต่าหลวงมาหาเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
แต่ถ้าไม่ให้อ่านหนังสือพิมพ์นะมา
แต่อ่านยังมา
เออมายังลืม
ลืมยังไป
กินได้เลยมานี่
โอ้ยแอนเสียวไปวัดอยู่
เอาได้ใส่อีกอยู่
แอนเอาไปวัดอยู่ไปวัดจนจบ
ใส่อีกกูจะมาหากินของคุณ
อู้ยเขาเอาไปเลยอีหลีได้เอ็นมันมีในฉาก
นึงอยู่
เนี่ยแค่ที่สุด เออมาเป็นคน
เอาสั่นมันเหลือหลายหน่วยอยู่อุ้ย
ไม่มันสุกไง
เอาก็จะกินมันดิบ
ก็สุกเพื่อเขาได้ใส่
ใส่ก็กินด้วยดิบใส่กินน้ำทางอะไรก็สิกินอีหลี แล้วเรียกว่า acting
วัดไงครับ
เห็นบอกแก้วกาแฟนั่นเขากินมันมีกาแฟที่หันในหนังนั่น
เอาไปแอปเปิล
อย่าเฝ้าเอาไป
ไปเขาใส่ในสา
เส้นเอง
โอ้เสียแต่เขาซื้อ
ได้เป็นนี่ยังก็ฟัง
เอากล้วยจะชอบกินเบิร์ดเสียเอาขอฉากอยู่เด้อ
เขาเจียวไป
กินกินกินเลยกินเลยเอาอะไร
เขาจียกไป
อันนี้มันรู้
แม่นหยังล่ะ ก็มี
แต่กันตา
อันนี้มันรู้
ได้ไหมเมื่อกี้เนี่ยได้ไหม
สิบทุกฉากฉันประทับใจ
เออเลิศ ให้คะแนนเท่าไหร่นะ
10
10 10 10 10 10
ชัดก็พอหนูไม่เสียใจเลยดีแล้วแม่เอาสอง
แม่ขอแค่แม่ให้กับพ่อ
แม่จะให้ เอาให้มันชัดก่อน
เธออย่ามาเอาอย่างกับฉันมาดิ
เออ
ห้ามเน้นฉันค่ะ ฉันขอร้องอย่ามาเน้นฉันไม่ได้ก็เลยอย่ามาเน้นฉันค่ะมองผ่านฉันไปแล้วกันพอดี ล่าสุดกินกล้วยออกสื่อค่ะ
เอา แล้วแต่จะเฮ็ดเอา
กล้วยออกสื่อค่ะ
เอาแม่ขันกล้าเอาเปียกให้ไอ้มันกิน
โอ้ยผมก็บ้าจี้ปะนั่นดอก
ร่วมมาควบแม่มีอะไรให้หมด
เออเอา โอ้ยเนาะ เอาพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ ขี้เดียดว่า <laughs> พี่น้องพ้อกันคลิปหน้า มื้ออื่นก็ยังทันนะครับ บัตร 149 บาท มื้ออื่นจะเป็นคอนเสิร์ต แล้วก็มีแขกรับเชิญเนาะ รับเชิญนะครับ แล้วก็จะเป็นคอนเสิร์ตเต็มวง โชว์ใหญ่เยอะแยะนะครับ มากมายก่ายกอง โชว์ใหญ่บ่ว่าจะใหญ่แต่โชว์ ครูฝึกก็ใหญ่
นี่ ขอบคุณ
ขอบคุณ
เรียนหาซื้อหนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์
เธอรู้ไหมว่าฉันไปซื้อถึงขอนแก่น
เออ มี
ไม่ได้โกหก ไม่ได้จกตา ก็โทรจี้สั่งแบบต้องซื้อมาให้ได้อะไรก็ได้ ไม่ ตอนนั้นจะไปซื้อนู่นหนังสือนี่ นางก็ไม่เอา นางว่าไม่เอา มันก็ได้ ไปซื้อหนังสือก็บอกพี่
เออ
ขอนแก่น หนังสือพิมพ์เล่มเดียวอะ
เอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ มันสิไปไกลละ